มาขอหน่อย อ้าว ขออีกทีเนี่ยอันนี้ต้องโดน สวยมึงหายไปไหนวะ โอเคครับวันนี้ช่องคือเกม เราจะมาเล่นเกม DYNASTY WARRIORS 8 ในเนื้อเรื่องของ ราชวงศ์จิ้นนะครับ มาเล่นตัว part ที่ 5 เนี่ยมาเล่นตัวกุยห่วงนะครับ ตัวนี้รู้สึกมันจะอาการไม่ค่อยดีนะไอตลอดเวลา โอเคอาวุธ เซ็ตเรียบร้อย skill ลุยกันเลย
各剥製死ぬ気で参ろう。
เรามาช่วยเพื่อนนะครับ ไอ้ชื่ออะไรนะแฮหัวป๋า อะไรวะ โอเค skill ไม่ต้องแล้ว คุยเลยมา
夏侯派のやつ、
แฮหัวเป๋าแปรพักไปอยู่กับชู
蜀に亡命だって。
คิดอะไรอยู่เนี่ย เขาคงกังวลใจเกี่ยวกับการปลดบัลลังก์ของโจซอง
曹操殿の失脚で不安になられたのでしょう。
ตระกูลแฮหวน
夏侯氏は宗氏に連なる家柄ですから。
อุทิศตนให้กับตระกูลโจมามาก
でも夏侯派には何の非もないだろ
แต่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดนี่นะ ข้าสงสัยว่าเขาอยากจะล้างแค้นให้กับการตายของพ่อเขา
う。まさか父親の敵、蜀に逃げるなんてな。
โดยใช้ฉูหรือเปล่า
そこまで追い詰めちまったってことか。
เขาทิ้งพวกเรา เพราะเราขับไล่โจซอกไปเหรอ
俺たちが曹操を追いやったことだ。
ใครจะไปคิด ว่าเขาจะพาเรามาถึงจุดนี้
それとこれとは話が別。
นั่นคงไม่ใช่เหตุผลเดียวของเขาหรอกนะ
それを夏侯派殿にお伝えしなくては。
เราน่าจะไปถามแฮหัวเป๋าโดยตรงเลย
亡き夏侯園殿のためにも、
อย่างน้อยข้าคิดว่า คงจะทำเพื่อพ่อที่ตายไปแล้วของเขา
この私の命に代えても。
<laughs> กินน้ำไหม
夏侯派の亡命に協力してるのは
เจียงอุยกำลังช่วยแฮหัวเป๋า
蜀の脅威。
หลบหนี
奴を追い払えば
ถ้าเราขับไล่เขาออกไปได้
話す機会ができるはずだ。
ก็น่าจะพอมีโอกาสให้เราได้คุยกับเขานะ เราคงต้องแยกกันนะเพื่อหยุดไม่ให้พวกเขามาพบกัน
そのためにも二人の接触を阻止する。今回は二手に分かれて進もう。
นะ
一方は夏侯派殿の進路の妨害、
พวกเราคนหนึ่งจะสกัดแฮหัวเป๋า
他方は先回りして脅威の撃破でしょうか。
และในขณะที่คนโจมตีเกียงอุย นะ
ああ、その通りだ。
นั่นแหละนะแผน
行くぜ。
ไปกันเถอะ
俺たちで夏侯派を止めてやるんだ。
ข้าจะไปหยุดแฮหัวเป๋าเอง
夏侯派に会う前に脅威を倒さないとな。
มา ทางนี้ เราต้องไปโอเคคนละฝั่งกับ
あいつがいたら落ち着いて話もできない。
แยกกันไปนะแยกกันไปนะลูกพี่
俺と天気で西の道から脅威。参道から夏侯派の進路を妨害して。
เฮ้ย ยิง เอาไปอีกอย่ายิงรอบทิศ
夏侯派殿は我々を追っ手と勘違いしている。
เหนื่อย มา
姿を見せずに足止めしなくては。
ฮัลโหล เฮ้ยไม่วิ่งช้าจังอะ
夏侯派殿が蜀に下ることになっては。
ต้องลงไปเดินเองดีกว่ามั้งเนี่ย
ああ、私は夏侯園将軍に顔向けできない。
หลบปะเอาไว้ อย่าขวางกูรีบ เราต้องไปถึงก่อนมัน จึ๊บ อย่า
戦は知略でするもの。
อย่า
後ろだよ。
ลุกลุก เอาได้เอาได้เอาไม่โดน ยิงยับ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 
敗れようと。
มา
敵将
แล้วก็
討ち取った。
ดีมาก ควบม้าไปเร็วเข้า
おお、
โอ้โห
なんとも勇ましき戦ぶり。
ขอบใจ
この石柱、
อะไรวะน่ะ
今にも倒れそうな私のようだ。
มันคืออะไรอ่ะ ให้กูทำอะไรอ่ะ
足止めに使えるやもしれぬ。
โอ้โหโดนยิงสวน
ここで狙うとは。だがあれを使えば石柱を倒せる。
มานี่ มาเอาผิดตัว ดูดเลือดอิ่ม มาขอหน่อย อ้าว เฮ้ย ขออีกทีนะอันนี้ต้องโดนสวยมึงหายไปไหนวะไอ้บ้าเล่นบ้างดิของกูเล่นบ้างไม่ใช่มึงตีอยู่คนเดียว โอ้ย โอ้ยยิงไม่พักเลยโว้ย โอ้ แค่นั้นแหละ
これで勝ったと思うなよ。
เฮ้ย
敵将
ดินกูอยู่นั่นน่ะ
討ち取った。
ไปเราไปเราไปเรา ทำอะไรได้มั่ง ไม่รู้ไปละ เดิน ยิงยิงยิง แล้วก็
なんとこの下の谷は獣の巣。落ちぬよう気をつけなくては。
เดี๋ยว นี่มันอะไรวะ ฮึบ ฮึบถ้าล่วงคงต้องไปเดินใหม่สินะ ชึบ ชึบนะ perfect
ああ、夏侯覇殿がどんどん進んでいく。
เฮ้ยอยาก เอาละโอเคทางนี้
だが
ใจเย็นนะใจเย็นอย่าเพิ่งรีบอย่ารีบอย่ารีบ
私は諦めない。
อย่ารีบ
機会には必ず。
รอดแล้วเว้ย เดี๋ยวร่วงเหมือนกันนะข้างล่างมีเสือด้วย โอ้ย ยิง เอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอเค ตามมา ฮะหลบไปครับหลบไปครับหลบหน่อยครับ น่ามีคนเฝ้าด้วย ได้ดิ
ここは通行止めだよ。通りたいなら俺をやっつけなよ。
โอ้โหแก๊งปลาหิน โอ้ยโอ้ยยันไหลลง มาแน่ขอเลือดหน่อย บินเต็มเปี่ยม เอาละ เย้ยไม่โดนใครเลยฮัลโหล เฮ้ยมึงมีตัวตนปะเนี่ยโอ้โหยืนกันแบบชิลมาก ปืนกูมันไม่มีความหมายเลย เอา มา เอาเดี๋ยวอันติหาย โอ้เซ็งเซ็งเลยเซ็งไงเซ็งเป็ด มึงโดนนี่แล้วกัน เป่าระยะเผาขน มาอีกทีหนึ่ง กันอีกแล้วแหละ เบื่อคนกันเว้ยมานี่
生き残るのが俺の信条なのよ。
โอเค ไปละ
ということで、さよなら。
ไซโยนารา
敵将討ち取った。
ลาขาด ทางนี้ทางนี้อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี ต้องเร่งมือหน่อย อย่า นั่นคืออะไรวะ จุดเขียวฝั่งกระโดดแล้วข้าจะไปยังไงอ๋อ ขวางกระไดเหรอ
心臓に悪そうな橋、あれを落とせば時間を稼げる。
เยี่ยมไปเลย ข้ารู้แล้วพังซะเรียบร้อย
この岩を奪えば下の橋を落とせる。
กูรีบ มึงไปเดินอ้อมเอาแล้วกันนะ
あとは私の体力次第。
ไปครับเราไปครับเราไปครับ ใครไม่มี quest เราก็จะไม่ฆ่านะ
これは
ตอนนี้เรารีบมาก ต้องไปก่อนมันนะ
なかなかの重労働。
นี่ก็ไอไม่เลิกเลยเว้ย กินยาไหมพี่ โอเค
しかしこれで時間を稼げたはず。
ข้างหน้านี้ นี่ก็เปิดทางให้ข้าณบัดนี้
いやいやいや、なんで橋が。誰かが引き止め。
โอ้ย ไปเดินอ้อมเอาละกันนะเพื่อน เอ้ยยา ไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเย้ยยา เรียบร้อย อย่าคึกมากนะ
私も司馬昭殿と合流しなくては。脅威を打ち、夏侯覇殿と迷いを消し去ろう。
โอเค มา ได้เวลาแล้ว เยอะแบบนี้แหละดีมากเลย ก็เคลียร์มันก่อน ข้าจะไม่ให้เจ้ามาพึ่งไอ้หมอนี่ ไงเกียงอุย จบ เย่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  เอาดิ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 ดิ เนี่ย เนี่ย วิ่งเข้ามาหาหน่อยดิ เนี่ย เนี่ย ข้างหลังนี่อะไร หมดแรง ยังไง สหาย นายจะหยุดไหม
お前たち
นี่พวกนาย
なんでここに。
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ
そこまで俺を切りたいのかよ。
หยุดนะ หยุดเดี๋ยว นี่ ตีไม่โดนเนี่ยตัวไว้ เนี่ย โอ้โห damage โอ้ปืนกูดีกว่า ปืนยังดีกว่าไหนๆ ยิงกาดยักษ์ไป เด้งไปสักไกลใช่ โดนโดนโดนนี่เรา โอ้ยอยาก ทำอะไรพี่ เอาเลือดมา ไป ยังไม่ตายดื้อด้านนะ
俺
นี่พวกเจ้า
を切るのか。
มาเพื่อสังหารข้าสินะ
曹操殿を
เจ้าโค่นล้มท่านโจโฉ
俺を切り、
แล้วมาที่นี่เพื่อฆ่าข้า
軍をしばしのものとする気か。
เพื่อนำกองทัพมาเป็นของตนสินะ
まあ落ち着けって。
เอาหน้า ใจเย็นก่อน
俺たち
เราเองก็สนิทกันมาตั้งนานนะ
うまくやってきただろ。それは変わらないけど。
และข้าก็ไม่อยากจะเปลี่ยนมันหรอก
なら
ถ้างั้น
なぜ曹操殿は。
ท่านโจโซล่ะ
それはひとえに
ความจริงแล้วโจซอง
曹操殿の無能さゆえ。
เขาช่างเป็นคนที่โง่เขลา
それすらわからず
ไม่เห็นต้องหลบหน้าเลย
怯えきって。
เอาความหวาดกลัว
花公園殿は強く
พ่อของท่านน่ะแข็งแกร่ง
雄々しかった。
และกล้าหาญ
それは家や血筋ではなく、
หรือบ้านเกิดและสายเลือด
将として
นั่นคือสิ่งที่นักรบ
人としてのありさまあればこそ。
และทหารควรจะเป็น
花公園殿のご子息たるあなたが、
หากท่านเป็นลูกชายของเขาจริงๆนั่นคือสิ่ง
それを継がずして何とされます。
ที่ท่านควรจะได้รับมาจากเขา
家じゃなく
ไม่ใช่บ้านเกิด
生き様を継ぐ。
แต่เป็นวิถีชีวิต
悪い父さん、
โทษทีท่านพ่อ
かっこ悪いとこ見せちまった。
ข้า คงจะสืบทอดเจตนาของท่านไม่ได้
みんなにも
ทุกคน
手間かけさせちまった。
ข้าสร้างปัญหาให้ไม่น้อยเลยขอโทษด้วย
すまない。この借りは
ข้าสัญญา
戦働きで返す。
จะตอบแทนในการต่อสู้
ああ、じゃ
งั้น
帰るとしようか。
แล้วก็กลับบ้านกันเถอะ ไป อย่าเพิ่งร้อนตัวเด็กเราไม่ได้ทำอะไรผิดจะหนีทำไม
蜀への亡命を試みた夏侯派は
แม้จะ วางแผนแปรพักไปที่สูแต่แฮหัวเป๋าก็ได้ถูกกุยห่วงและคนอื่นๆเกลี้ยกล่อมให้กลับไปที่เว่ย
各淮らの説得を受け魏に帰還。司馬氏は夏侯派の杞憂を理解すると
เมื่อสุมาสูได้รับฟังแฮหัวเป๋าแล้ว
騒動を不問に付した。
เขาก็ละทิ้งปัญหาเอาไว้เบื้องหลัง
立つべきは血脈ではなく、
ไม่ใช่คนในตระกูลของเขาที่ต้องจัดการ
権勢や慢心が生む愚かさの連鎖。
แต่เป็นพวกโง่เขลาบนแผ่นดินที่หมกมุ่นอยู่กับอำนาจและอิทธิพล
有能な将として共に戦う夏侯派を
ไม่มีเหตุใดที่ต้องกำจัดบุคคลที่มีความสามารถอย่างแฮหัวป๋า
廃する理由はどこにもなかった。その3年後、
3ปีต่อมา
呉では帝である孫権が死去。
ซุนกวนจักรพรรดิแห่งหูสิ้นพระชนม์
末子孫亮が後継となり、
เขาได้แต่งตั้งให้ซุนเหลียง
諸葛恪がその補佐の任に就いた。
เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งและแต่งตั้งให้จูกัดเก๊กเป็นที่ปรึกษา
諸葛恪は魏と領地を接する東漢の地の軍備を増強。
จูกัดเก๊กได้เสริมกำลังทหารของเขาที่ประตูตรง ทันที
魏に対して明確な戦闘の意思を示す。
ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับอาณาเขตระหว่างเว่ยนะครับ เขามีเจตนาที่จะต่อสู้กับเว่ยอย่างชัดเจนเมื่อสุมาสูได้ยินเช่นนั้น
司馬氏はこの報を受けると、腹心たちを東漢へと向かわせた。
เขาจึงส่งทหารที่ไว้ใจได้ไปที่ประตูตรง
命を受け外征へと赴く
หลังจากที่ได้รับคำสั่งสุมาเจี้ยว
司馬昭、諸葛誕、
จูกัดเอียง
王元姫、夏侯覇。
หวังยุงหวินจีแฮหัวป๋า
定律を破り
เตรียมพร้อมต่อสู้เขาจะเปิดเส้นทางให้กับดินแดนใหม่ได้หรือไม่
新たな世、司馬氏の時代への戦いが今始まる。
การต่อสู้ที่สร้างยุคสมัยใหม่ของตระกูลสุมากำลังจะเริ่มขึ้น โอเคครับ งั้น part นี้ผมขอจบที่นี้ก่อนละกันนะใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย